โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กันในคลิป สุ่มตัว รีรหัส 10 รหัสในการ สุ่มตัวละครเริ่มต้นหา epic 3 ตัวของเกม Cookierun Kingdom โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า ทั้งหมด 45,000 เพชรเนาะ10 รอบ10 รหัส เรามาสุ่มที่กาชากัน โดยเราจะเลือกสุ่มที่อัน special นะ เพราะว่ามีโอกาสได้ตัว อะไรวะ มันชื่อตัวอะไรไม่รู้อะ ไหนนะ มันมีให้ดูไหมนี่ มันชื่อตัว Espresso Cookie มันเพิ่ม rate drop เอ้ย rate สุ่มให้เรา สุ่มเลย 10 ครั้งแรก ปุ๊บ ไป ไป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  จะได้อะไรมา ปิ๊งจืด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  อ้ายอ้ายอยากกระตุกจี มามามา ปิ้ง เขาบอกว่าถ้ามันได้ตัวดีมันจะกลายเป็นสีหัวใจอะ แปลว่าอันนี้คือไม่มีตัวดีเท่าไหร่ ไม่มี epic ก็คือเกลือนั่นเอง ปิ้ง เรามาดูกัน ชวิง ปึ๊บไม่ได้อะไรเลย skip เลยแล้วกัน เอ้ยได้อะไรมั่ง เฮ้ยได้ epic อยู่นะ เอ้ยได้ epic กว่าทุกคน เอ้ยรหัสแรกก็ได้ epic เลย แต่ได้ตัวเดียวอะ ได้ตัวเดียวเอง นี่ได้ตัว rare เลยนะ รหัสแรกได้ตัว rare 1ตัว แต่เรายังสุ่มได้อีก เรายังสุ่มได้อีก ข้ามเลยแล้วกัน ข้ามไม่ได้ ต่อไป ปึ๊บ โอ้ไม่เจอ เอาไหม ฮึบ โอ้โห ไม่ได้ จึ๊บ เอ้ย โอ้โห เกลือ เกลือจัดจัด อีกอันหนึ่ง เกลือไหม โอ้เกลือ โอเค ได้ตัวเดียวเอง <laughs> ได้ตัวเดียวเอง เอาใหม่ เอารหัสอื่นมาต่อ รหัสนี้ออกไป เข้าเยอะไม่ได้กระตุก เข้าเยอะแล้วกระตุกมากเลย มารหัสที่2 แต่เดี๋ยวทำการเข้าเกมหลายๆอันไว้ก่อน เข้ารอไว้ เข้ารอไว้ เพราะว่าเกมมันโหลดนานมาก มา สุ่มต่อ สุ่มต่อ รหัสที่2 รหัสที่2ไป เริ่ม คือมันดีสุดคือแบบได้ของ ได้ epic 3 ตัว ข้ามเลย อึ๊บ skip เลย ปึ้ง ตัวแรกได้ rare โอ้โห ตัวนี้เกลือจัด ดูดิ ได้แค่ rare เอง เอาไหม ไม่เอา เอ้ย เอ้ย อย่าพึ่งสิ มันยังมีโอกาสอีก5ครั้ง มา5ครั้งนี้มันก็ต้องได้โอ้โถเอ้ย นิดหน่อยอีกนิดหน่อย ปึ๊ก ปึ๊กปึ๊กโอ้โห โอ้ถ้าเกิดมันตัดเป็นแบบ time skip แบบ ที่ข้ามไม่ได้จะได้ตัวใหม่นะตอนนี้คือแบบ ยังไม่ได้ตัวใหม่เลย โห พอออกเกลืออีกแล้ว คือสุ่มไว้จัด คือสุ่มไวจัด ไวไวซะจนเกมจะโหลดไม่ทันเลย มา สุ่มต่อตัวที่3ตัวที่3ตัวที่3มา ไป มา โอ้ลีลาลีลา จิงจะวิ่งจะวิ่งเดี๋ยวดูลุ้นหน่อยดีกว่ามา ต้องใส่ต้องรอลุ้นหน่อย พอไม่รอลุ้นปุ๊บแบบ ไม่ได้ตัวดีเลย จะวิ่งค้างอย่างเงี้ยทำไมต้องค้างตรงนี้ตลอดเลย ปึ้งได้ไหมได้ลุงป่ะลุงอยู่นะยังพอมีลุ้น ฟิง ไหนได้อะไรไหม ฟึบ มาเดี๋ยว ข้ามตัวแล้วกันข้าม ฟึบได้อะไรเปล่าเอ้ยทุกคนถ้าขึ้นอย่างเงี้ยแปลว่ามันต้องได้ตัว epic นี่ได้สาวไทเกอร์โอ้ได้ epic ตัวเดียวเอง ได้อยู่นะตัวนี้ก็ดีอยู่ เหลืออีก5ครั้ง5ครั้ง รหัสที่3โอ้ได้ common come on come on ข้ามต่อปึ๊บโอ้เกลือ ปึ๊บ เกลือ อีกครั้งหนึ่ง เกลือโอ้โหเอ้ย เอ้ยเอาเกลือนี่นะ มาโดเอ้ยให้เราตกใจเล่น เอารหัสนี้อันนี้เข้าแล้ว โอเคมา รหัสที่4 ไป10ครั้งก่อนเลย ตือดือดือตือดือดือ ปึ๊บ10ครั้งขอรอดูมันละกันว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรเปลี่ยนบ้างหรือเปล่า อุ้ย เป็นตาแดงๆด้วยล่ะ ไม่มีหัวใจขึ้นอ๋อไม่มีหัวใจขึ้นก็คือไม่มี epic อ๋อเป็นธรรมดาอย่างนี้ก็คือเกลือแน่นอนข้ามไปเลย เกลือเกลือเกลือล้วนๆไม่มี epic <laughs> ถ้ามีหัวใจขึ้นจะเป็น epic โอเค epic ปริกปิกปิกปริกปิกปิกใครเคยฟังเปล่าเพลงเนี้ย เกลือเกลือ เกลือเกลือ กล้วยอบเนยเลยเกลือ ซุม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 เอ้ยได้ตัวแรอยู่เด้อแต่มันเป็นตัวที่แจกฟรีแล้วอ่ะ โอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้เลย ได้ตัว epic 2รหัสเอง เรายังไม่ยอมเรายังไม่ยอมเรายังมีอีกหลายรหัส มา เข้าเกมไว้ก่อนเข้าเกมไว้ก่อน ตัวนี้ต่อตัวที่5บาทตัวที่5แล้วตัวที่5แล้ว มาเดี๋ยวเราจะเปิดแบบ5รอบก่อนละกันเปิดแบบธรรมดาก่อน เปิดแบบธรรมดาก่อน ปึ๊บเอาดวงเกลือก่อน อุ้ยมาครั้งแรกก็ได้ตัวแรเลย ได้อยู่น่าจะได้อยู่แหละทุกคนมา ฮึบ ได้เปล่าได้เปล่าอิจึ๊บอ๋อไม่ได้ไม่ได้ เอาครั้งนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวเปิด10ครั้งแล้วเดี๋ยวเผลอกดเกิน จึ๊บ เอ้ยได้อะไรเปล่าได้ตัวดีป่ะเนี่ย ข้ามข้ามเอ้ยโอ้โหได้หลายตัวได้หลายตัว โอ้แต่ไม่มี epic แย่แย่แย่ ไม่เล่นคาบาวเหล่านี้เล่นไปแล้วครับอันนี้คือกำลังจะลง stream แล้วแหละแต่ว่ามาลุ้นมาอัดคลิปลุ้นตัวพร้อมให้คนใน stream ดูด้วยไปเลย เฮ้ยเขาชอบรีตัวหากันเกมเนี้ยเพราะว่าเกมเพิ่งเปิด โอ้เกลืออีกหนึ่งรหัส เกลืออีกหนึ่งเกลืออีกหนึ่ง เหลือรหัสเหลือจอไหนวะ เหลือจอนี้โอเค อันนี้ตัวที่6แล้วตัวที่6แล้วมา จะแบบไหนมันก็เกลือเหมือนกันงั้นกด 3,000 ไปก่อนเลยการกดพลาด มา เรามารอลุ้นกันดีกว่า10 ครั้งว่าจะมีหัวใจหรือเปล่า หัวใจหรือเปล่าหัวใจโอ้โหไม่มีหัวใจจบแล้ว ข้ามเลยไม่มีหัวใจ นายเป็นคนไร้หัวใจ โอ้ยแต่ตัวนี้ได้ตัวแรเยอะนะ โอ้เยอะอะไรล่ะ2 ตัวเอง ฮึบเอ้ย จะปื้ยจะปะตุยโอ้อุ้ยได้ตัวแร3 ตัวเนี่ยตัวนี้ เฮ้ยรหัสนี้ได้อยู่มั้งได้ตัวแรต้อง3 ตัว ขอ epic สักตัวหนึ่งสวยเลยอ่ะขอ epic ตัวหนึ่ง epic 1 ตัวโอ้โหไม่ได้ ปึ๊บ ได้ไหมได้ไหม epic โอ้โห <laughs> อีคุกกี้เริ่มต้น เกลือเกลือไป คิดดูดิถ้าต้องเติมสุ่มอ่ะจะขนาดไหนอ่ะ ต้องเติมสุ่มจะขนาดไหนอ่ะ มาครั้งต่อไปครั้งที่เท่าไหร่วะครั้งที่6ปะ7ปะ7หรือเท่าไหร่7 8 9 10โอเค7 8 9 10อันนี้ครั้งที่7แล้วมา ลุ้นต่อไป เราต้องหมุนเก้าอี้ก่อน โอ้ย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 ไม่จะหล่นไม่จะหล่นพอหมุนเอาดวงมาแล้วหมุนดวงมาแล้ว หัวใจมาหัวใจมา หัวใจหัวใจโอ้ไม่มีหัวใจแก อีหยังวะ เกลือไปไหนอ่ะ ได้แล1 ตัว ได้แล2 ตัว ได้แลฟุย โอ้ได้แล2 ตัวเองอยากได้ epic 2 ตัว จริงเกลือไปอีก1เกลือไปอีก2โคตรเค็มอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเอ้ย epic เอ้ยเอสเปรสโซ่ด้วยเป็นไงล่ะ รหัสนี้ได้ของดีรหัสนี้ได้ rare 2 epic 1เชดเค เอ้ยได้อยู่ได้อยู่รหัสนี้ได้อยู่นะ โอ้ถ้าเป็น rare นะสวยเลยอ่ะ อีกครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายขอ rare ครั้งสุดท้ายขอ rare โอ้ เกือบดีเกือบดีแล้วเนี่ยเกือบดีแล้ว แล้วได้ epic สามรหัสเอง มาเหลือ3 รหัสสุดท้ายแล้ว ดูมาดู มา ไป ได้ตัว rare เอาตัว rare เอาเอ้ยไม่เอา rare เอา epic เอา epic เอ้ยต้องหมุนตัวก่อน โอ้จบแล้วไม่มีหัวใจ คนมันไร้หัวใจก็งี้แหละ ได้แร่1ตัว เดี๋ยวเผื่อมันได้ epic โอ้โห เกลือ เกลือ เกลือล้วนๆอันเนี้ย ไม่ต้องผสมเลย ไปต่อ โอ้ รหัสนี้เกลือแน่นอน ได้อย่างเงี้ยแล้วอ่ะ รู้เลย เกลือ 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 อือหือ เกลือ เกลือ <laughs> โคตรเกลือเลย อะไรครับเนี่ย เกลือจัด มาเหลือ2รหัสสุดท้าย มา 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 ทำการรี เอ้ย เอาแบบธรรมดา เอาของล่อก่อน ของล่อก่อน ล่อธรรมดาก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ กด skip skip เอ้ย ได้ตัว rare มา1ตัวแล้ว ตัวที่2 ตัวที่2 มันเลิกดี เลิกดี โอ้ ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยอย่างงี้ ตัวที่3 ตัวที่3 อื้อหือ ไม่ดีเลย ไม่ดี ไม่ดี สี่ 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 เอ้ย โอ้โห ทำไมนักกล้ามมาเนี่ย ไม่เอานักกล้ามไหม มีกล้ามแล้ว ไม่เอา โอ้ นางฟ้า ค่อนข้างจะเกลือนะดูตัวนี้ ปึ๊บ ทุกคน ลืมรอดูอ่ะ โอ้ เกลือล้วนๆ ไม่มีงัวผสม มาต่อ ปึ๊บ รอดู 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 <coughs> ขอหัวใจ ขอหัวใจหน่อย ขอหัวใจหน่อย หัวใจสวยๆ เร็ว หัวใจสวยๆ หัวใจสวยๆ เยอะๆ โห จบแล้ว ได้แต่แล มีแต่แลแน่นอน อย่างนี้ แลหนึ่ง โอ้โห แย่เลย แย่เลย มีรหัสนั้นแหละ มีรหัสนั้นแหละ ได้แล2ตัว เอ้ย ได้แลหนึ่ง ได้แล2ตัว3 ได้แล2ตัว อีพิก1ตัว ปึ๊บ ปึ๊บ จุ๊บจุ๊บ เอ้ย โอ้ ตัวนี้มันไม่โหด เขาบอก ใครไม่รู้ แต่บอกไม่โหด เออจ้า โอ้ เกลือเกลือ ฮึบ อันสุดท้ายน่ะ ต้องมา ตัวแรมาเฉย โอ้ จบแล้ว ได้ครบแล้ว โอเค วันนี้ก็สรุป 45,000 เพชร 45,000 เพชร ถ้าเกิดเป็นการเติมเงินเท่าไหร่ โอ้เป็นหมื่นเลยนะ 45,000 เพชรเนี่ย เติมเป็นหมื่นเลยอ่ะเอาจริงๆถ้าสมมติเติมอ่ะโหได้ตัว epic มา3รหัส3ตัว แล้วที่เหลือก็ rare ค่อนข้างเยอะหน่อย ก็ถือว่าเกลือไหมเกลือนะไม่ได้ epic 2ตัวใน ID เดียวเลยอ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยววันหน้ามาเปิดให้ดูใหม่อีก10รหัสลองดูสิเราจะได้ตัวดีๆมาเล่นสักกับเขาสักทีไหม โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ